หากเราลองค้นลึกในใจ ยังมีสิ่งที่เคยฝันใฝ่ จะวันนี้จะวันไหนหัวใจที่ตรึงเรื่อยมา
สิ่งเล็กๆที่ฉันเคยทำในวันนี้เป็นสิ่งล้ำค่า กับใจฉันอยู่ในนั้นไม่มีวันลบเลือนลางจางหาย
ที่มุมนั้นในวันนั้นมีตัวฉันยังยืนอยู่
และวันนี้ในตอนนี้หัวใจฉันจึงได้รู้
แม้เวลาผ่านนานๆเท่าไรหัวใจฉันยังคงอยู่ในวันเวลาที่ฉันยังจำที่เรามีกันและกัน
ใจคำนึงถึงภาพวันวานพันผ่านจวบจนวันนี้
ได้มีวันที่ดีด้วยกันอยู่ในความทรงจำซึ่งกันและกัน ตลอด มา
และ KU Band ของเราจะอยู่คู่กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาอย่างยาวนานกว่า 70 ปีไม่ได้เลย หากขาดกำลังใจของชาวเกษตรทุกรุ่น รวมถึงความรัก ความสามัคคี และความทุ่มเทที่พี่ๆแบนด์มีสืบต่อกันมาครับ และในโอกาสนี้พวกเราทุกคนขอกราบขอบพระคุณ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริ ครูอวบเหมรัชตะ คุณพ่อรพีสาคริก และศาสตราจารย์ดรสุรพลสงวนศรีครับ
และขอขอบคุณพี่ๆแบนด์ทุกๆท่านที่ร่วมกันก่อตั้งและค้ำชู KU Band ให้เป็นชมรมอันน่าภาคภูมิใจ และขอกราบรำลึกถึงความเมตตาของศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐ ณ นครที่มีต่อพวกเราชาว KU Band ครับ ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กองพัฒนานิสิต และขอขอบคุณดร.ดำรงศรีพระรามที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้ครับ ขอขอบคุณกองพัฒนานิสิต และขอขอบคุณท่านผู้ช่วยท่านอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปัญญาเหล่าอนันทนาที่ให้เกียรติแก่พวกเราชาว KU Band มาโดยตลอดพร้อมกับให้เกียรติมามอบของรางวัลและของที่ระลึกในวันนี้ด้วยครับ
ขอขอบคุณพี่แบนด์ทุกๆท่านที่ให้ความช่วยเหลือทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ขอขอบคุณพี่ฟ้า พี่นัท พี่เพน พี่กองปราบ และอาจารย์เรนโบว์ที่ได้สละเวลามาเป็นคณะกรรมการตัดสินให้กับพวกเรา ขอขอบคุณทีมคอรัส พี่ก๊อต พี่พีช พี่ไอซ์ดี้ พี่ลูกเกด และขอขอบคุณพี่ปื้ม พี่บูม ที่ให้เกียรติมาเป็นผู้ดำเนินรายการในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ
ขอขอบคุณพี่เปาสำหรับอุปกรณ์เครื่องเสียง ขอขอบคุณพี่โอมสำหรับอุปกรณ์กล้องในการถ่ายวิดีโอและการไลฟ์อย่างมีคุณภาพ ขอขอบคุณ KU Chorus สำหรับอุปกรณ์ในการขึ้น stage ของน้องๆทำให้โชว์มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น และขอขอบคุณพี่ฟ้า พี่ป้อม พี่ลูกคลื่น พี่วง พี่บูน พี่มาร์ท พี่ตัว พี่นิว พี่นิด และพี่เหมียวค่ะสำหรับเงินสปอนเซอร์ในการแต่งหน้าและทำผมของน้องๆค่ะ
และก็ต้องขอขอบคุณพี่ฟ้า พี่ป้อม พี่เปา พี่ลูกคลื่น พี่ก๊อต พี่พีท พี่ปลื้ม พี่ไนซ์ พี่เคนโด พี่เจนนี่ พี่กาย และพี่แบนด์รุ่น KU77 สำหรับความช่วยเหลือและคำแนะนำในการจัดโครงการนี้ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่โมเมค่ะ หรือว่าดร.ดลฤทัยเจรกุล ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาชมรม KU Band ของพวกเราค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนแบนด์ต่างมหาวิทยาลัย CU Band TU Band และ RU Band และก็ต้องขอขอบคุณชมรมพี่ชมรมน้องของพวกเราค่ะ ชมรมวงดนตรีลูกทุ่งรวมดาวกระจุย
ขอขอบคุณองค์การบริหารองค์การนิสิต KU Chorus KU Acoustic และ KU Dance Club รวมถึงเพื่อนๆต่างชมรมทุกคนที่มาให้กำลังใจพวกเรา และขอขอบคุณทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง staff ทั้งหมดทั้งฝ่ายลงทะเบียนและฝ่าย backstage ที่ทำให้คอนเสิร์ตในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณบุคคลที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้คอนเสิร์ตในครั้งนี้ของเราสมบูรณ์แบบ นั่นก็คือท่านผู้ชมทุกท่านที่สละเวลามาร่วมรับชม รับฟัง และให้กำลังใจพวกเราทุกๆคนค่ะ ขอขอบคุณมากเลยค่ะ
และในวันที่ฉันท้อใจ สิ่งที่ฝันไว้มันไม่ใช่ ต้องปวดร้าวและหวั่นไหวต้องทุกข์และมีน้ำตา และที่ฉันยังจำที่แห่งนั้นยังคงล้ำค่า
มอบพลังให้ลุกขึ้นสู้ ทุกครา
ที่แห่งนั้นนับแต่นั้นก็ลองฉันเป็นคนใหม่ และวันนี้ฉันหัวใจยังรักและยังศรัทธา
แม้เวลาผ่านนานเท่าไรหัวใจฉันยังคงอยู่ อยู่ในวันเวลาที่ฉันยังจำที่เรามีให้กันและกัน ใจคำนึงถึงภาพวันวานผ่านผ่านจวบจนวันนี้
ได้มีวันดีๆด้วยกัน อยู่ในความทรงจำซึ่งกันและกัน
ขอขอบคุณ